สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมศักดิ์ชัยชัชวงศ์ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เปิดตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ในสถานีบริการน้ำมันบางจากชะอำปาร์คจังหวัดเพชรบุรี รองรับการขยายตัว และเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับประชาชนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในเส้นทางต่างๆทั่วประเทศครับ นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และนายชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนร่วมเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ภายในสถานีบริการน้ำมันบางจากสาขาชะอำปาร์คจังหวัดเพชรบุรีภายใต้คอนเซปต์ Journey of Brightness A More Enjoyable Life เพื่อให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามั่นใจกับบริการสถานีหัวจ่ายอัดประจุไฟฟ้าในสถานีบริการน้ำมันบางจากบนเส้นทางหลักทุกระยะ 100 กิโลเมตร โดย PEA เป็นผู้พัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าประกอบด้วยระบบและช่องทางการสื่อสารข้อมูลจากเครื่องอัดประจุไฟฟ้าและระบบบริหารจัดการข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันบริการผ่าน PEA VOLTA Application บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตซึ่งจะทำให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาตำแหน่งสถานีและนำทางไปยังสถานีนั้นๆได้อย่างแม่นยำและไม่มีสะดุดอีกทั้งยังสามารถตรวจสอบสถานะสถานีอัดประจุไฟฟ้าพร้อมทั้งผู้ใช้ยังชำระค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าผ่านระบบการเติมเงินได้อย่างมั่นใจปลอดภัยและรวดเร็วเพราะเป็นหัวจ่ายแบบชาร์จเร็วสำหรับสถานีบริการ1สถานีมี5หัวจ่ายและมีจุดเด่นที่สำคัญอย่างการให้บริการ 24 ชั่วโมง
การเติบโตของ EV car เนี่ย จะมีมากขึ้นแน่นอนงั้นการสร้างระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง และการตอบโจทย์ประชาชนผู้ใช้ในแง่ของมี Charging Station ก็เป็นหน้าที่หลักอีกอันหนึ่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาใช้รถ EV car การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความมั่นใจได้ว่าท่านวิ่งไปที่ไหนในประเทศไทย มีสถานีชาร์จของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ที่ปั๊มบางจากทุกระยะ 100 กิโลเมตร เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าไปได้ทุกที่ในเมืองไทยครับ
หลังจากนี้ PEA มีแผนพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA เฟสแรกให้ได้ 62 แห่งบนเส้นทางสายหลัก โดยได้ร่วมกับบางจากเปิดตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA แล้วรวม 32 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการจะเปิดให้บริการ 56 แห่งภายในไตรมาส 2 ของปีนี้ หลังจากนั้นจะทยอยเปิดเฟส 2 ให้ครบ 263 สถานีภายในปี 2566 การขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ในสถานีบริการน้ำมันให้ครอบคลุมในเส้นทางการเดินทางของประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศ จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนั้นหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น โดยเฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ โดย PEA จะดำเนินการขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้าอย่างเพียงพอรองรับความต้องการของประชาชนครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมศักดิ์ชัยชัชวงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ